นี่มันในเมืองนะอยู่ในภูเก็ต เจอปูได้ไงครับ นี่ไงเรื่องจริงเลย นี่คือปูทะเลนะเขาขึ้นได้อยู่แล้วล่ะ อยู่ในน้ำน่ะดีแล้วโอเคไหมอยู่ในน้ำดีแล้วตัวไม่เล็กเลยนะนี่มือผมนะตัวใหญ่นะเนี่ยว้าท่านหลุดมาจากไหนเนี่ยปูตัวใหญ่มาก ผมก็เพิ่งเจอเนี่ย ปูเดินอยู่ในเมืองเนี่ย นี่นี่นี่โรงแรมนะฮะดูสีเขาสิเดี๋ยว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 เอาน้ำให้เขาเดี๋ยวต้องหาน้ำให้เขาดูสีสิเนี่ยน่าจะ ผมเตรียมน้ำไว้แล้ว แต่เขาหนีออกมานะผมใส่น้ำไปแล้วนะไปกลับเข้าน้ำไปโอเคไหมโอเค I take in the water ไหม I take in the water ไปไปไป No have power แล้วอ่ะ ทั้งที่แน่เลย ทั้งที่ไปโอ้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  power too much อู้ power too much โอเค โอเค water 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 แรง too much
I think you got him.
โอเค โอเค โอเคถูกแล้วเดี๋ยว I bring to the beach.